มาเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ มีร้านค้าหลายร้านน่าสนใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้า แต่มีร้านหนึ่งที่เดินผ่านแล้วจะต้องชะงักแล้วก็เดินถอยหลังกลับมาว่าเอ๊ะเขาขายอะไร นั่นก็คือเขาขายหินค่ะ เป็นหินที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องต่างๆค่ะ อย่างเช่น หินชนิดนี้ช่วยส่งเสริมเรื่องความรัก หินชนิดนี้ช่วยเรื่องคนที่ใจร้อนให้ใจเย็นลง อะไรแบบนี้ ก็ไปยืนดูนะคะ ก็มีทั้งแบบเป็นสร้อย เป็นแหวน เป็นกำไล หรือว่าเป็นหินที่ทำเป็นเหมือนที่ทับกระดาษอะค่ะ
ที่เห็นเป็นก้อนแล้วก็เป็นโพรงแบบนี้เขาเรียกว่าจีโอดเขาว่ากันว่าวางไว้ในบ้านหรือที่ทำงานจะช่วยปรับฮวงจุ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อ่ะงั้นก็แสดงว่าศาสตร์นี้เนี่ยฝรั่งมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์หินเหมือนกันเหรอเนี่ย ซึ่งดิฉันก็มีจ้า นี่ ใส่หินเหมือนกัน แต่อันนี้เราซื้อมาจากที่ไทยนะคะ จากร้าน A Moon Accessories ค่ะ และที่ร้านก็มีเครื่องประดับอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอแหวนกำไล ซึ่งเครื่องประดับในร้านเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วก็ยังจะช่วยส่งเสริมด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูที่หน้าเพจ IG เขาดูนะคะ และอย่าลืมบอกว่ามาจากผักบุ้งนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นเส้นนี้นะคะ เป็นกำไลหิน Personal Energy ร้อยเรียงเฉพาะบุคคล โดยใช้ศาสตร์ หินบำบัด สมาธิบำบัด 7 จักระก็ระบุไปเลยว่าขอให้ช่วยส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานของเรา เขาจะถามเราว่าคุณคิดว่าคุณมีข้อดีอะไร ข้อเสียอะไร มีสิ่งใดที่คุณคิดว่าคุณควรจะพัฒนาตัวเองไปได้มากกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีคำถามหลายข้อนะ ไม่ใช่ว่าแบบจ่ายเงินแล้วซื้อได้เลยนะ จะต้องตอบคำถามก่อน ร้านนี้ใช้หินแท้นะคะ ราคาเส้นละ 3,999 บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน A Moon Accessories และอย่าลืมบอกว่ามาจากผักบุ้ง จะได้รับส่วนลดทันทีเลยค่ะ